สวัสดีครับผมนายนาจารย์นะครับ มือพิณพากินนะครับมื้อนี้ มีเมนูเด็ดนะครับผม ทอดหางหมูกรอบนะครับทอดหางหมูแล้วก็เป็นหมูกรอบนะครับผม แล้วก็ส้มตำครับมื้อนี้ มา แซ่บๆต้องกันครับผม ลองหางหมูกรอบกันว่าที่กรอบบ่ อื้อหือ อื้อหือ ได้การอยู่ครับได้การอยู่ ส้มตำปูปลาร้าครับ ผักกันจอง หมูกรอบครับ อืมกรอบ ส้มตำต้องใส่มือครับเนาะ ก็ดี เอาทา เห็นเป็นทอด เป็นก็เห็ดฟูดีแท้ลองเห็ดเพิ่นเบิ่ง กับกับฟูดีครับก็เพิ่งหัดเห็ด ก็ถือว่าโอเคอยู่ กรอบดีอยู่ครับแต่อยากกินยากเนี่ยเพราะว่ามันเป็น หนังหุ้มกระดูกเนาะ ต้องแทะเอา ต้องไปหั่นครับหั่นสับๆเป็นตอนเป็นชิ้นๆครับ ก็กินง่าย มันเหนียวใส่แบบทั้งหางเลย กินแตะหางซื้อก็แซ่บครับพอปรุงเรียบร้อยใส่รสดีใส่ เกลือ ปรุงรสเรียบร้อย กินไง อืม อ่าโอเคแล้วครับเนาะบ่เบิด ได้ซ้ำนี่นะครับผมผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยนะครับเด้อก็ขอฝากน้องช่องใหม่นะครับผมช่องใหม่นะครับมือพิณพากินนะครับกันใดก็ฝากเบิ่งแยงนะครับนายนาจารย์ครับผมขอบคุณครับ